ชี้
เอ้าสวัสดีคลิปอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่รถไฟ
รถไฟไปไหน
รถไฟไป
ไปไหน
ปลาอะไร
ซา ซาปาซึ่งเป็น
ซาปา
เป็นภาคเหนือของประเทศเวียดนามอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ รถไฟนะที่เรา
อาป้ารถไฟไป
ที่เรามาเนี่ยมันเป็น
เดี๋ยวสาธิตการ
ห้อง
เออ
ปีน
ส่วนตัว
ขบวนนั้นไปแล้ว
ที่นอนมีทั้งหมดสี่ที่คือมันเป็นเตียงสองชั้นเนาะสองฝั่ง
เอ้าทำไมยังหยุดอ่ะ เดี๋ยวสาธิตการปีนสาธิตการปีนการปีน
อ่า รถไฟจะออกราวๆสี่ทุ่มอันนี้ไงเนี่ยเฮียเขาก็จะปีนไปชั้น
ทุ่มแล้ว
ชั้นบนชั้นสอง โอ้จะนอนชั้นไหน
รถไฟข้าย่าง
ฮะนอนชั้นไหน
นอนข้าย่าง
นอนกับใคร
นอนกับแม่
อุ้ยรถไฟกำลังจะออกแล้ว นี่
เลยเลยยังไม่ตื่นอยู่
รถไฟออกแล้วรถไฟปูนปู
นี่ไปแล้วนี่ ออกแล้วเนี่ยรถไฟเคลื่อนแล้วเนี่ยบูมาดูเร็ว
น อ้าวแล้วคนนี้ทำไมตูดห้อยอยู่อย่างนี้
บูมาดูตรงนี้
เอาไปดูรถไฟเลยรถไฟกำลังเคลื่อนตัวแล้วเร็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 ว
ไม่ไม่
เบาๆสิ โอ้
ปูนปูน
เหมือนรถไฟไป
มีน้ำไฟฟรีด้วย
มีของกินให้ฟรีมีน้ำมีเครื่องดื่มเบียร์ด้วยแล้วก็มีขนมด้วยอะไรรถไฟกำลังจะไปแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่สมกับห้องละหมื่นกว่า
ปาก็ถ่ายรูปอาปาแล้วอาปาก็ตัดต่อเอาอาปาเข้าไปข้างใน
เอาตอนนี้รถไฟกำลังเคลื่อนตัวแล้วใช่ไหม โอ๊บรถไฟจะไปไหนอะลูก ปุนป
รถไฟจะ
ู
ไป
น
แล้วก็ทำให้มันเหมือนตัดต่อแม่เขา
โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้จะนอนบนรถไฟแล้วไปเช้ากันที่ซาปานะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
จะจับได้มาไม่เชียว
บายสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซาปาแล้วใช่ไหมลูก
ประเทศเวียดนาม
ประเทศเวียดนามนี่
ถ่ายรูปอยู่
ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ ลานสาธารณะของซาปาเนี่ยตอนนี้เขากำลังจัดพื้นที่
ลานสาธารณะแล้วก็มีเด็กปีนอยู่ตรงนั้น
อ่าเขากำลังจัดพื้นที่เหมือนกับเตรียมงานเนี่ยอันนี้บรรยากาศรอบๆนู่นโบสถ์เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์กัน
นี่กำลังถ่ายรูปอยู่
บรรยากาศบ้านเมืองเขาดู ทันสมัยนะ ดูเหมือนอยู่ยุโรปเลยอะแต่ที่นี่คือเวียดนามสวยไหมครับ
สูง
และอาหมูไปไหนอะ
ไม่รู้จะถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวเดินไปหาอาหมูกัน เก้ เคเรากำลังเดินไปที่โบสถ์จำชื่อโบสถ์ไม่ได้ อ่านรีวิวมาเป็นโบสถ์อะไรสักอย่างเป็นโบสถ์เก่าแก่ของซาปา นี่เราพบเด็กแก้มอ้วนหนึ่งคน อากาศหนาวหนาวแต่ว่ากินไอติม สวัสดีครับ โฮปทำอะไรครับ กินไอติมท่ามกลางอากาศหนาวครับแต่โฮปไม่หนาวใช่ไหมครับ <laughs> โฮปอยู่ที่ไหนครับ ประเทศอะไรครับ ประเทศเวียดนามอ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกนะครับนี่ นี่คือโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ของที่นี่ มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยเราเจอคนไทยเยอะมากๆเลย โอเค เก็บบรรยากาศประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บบรรยากาศอีก บ๊ายบาย ตูม <laughs> สายๆแล้ว เรายังเช็คอินโรงแรมไม่ได้ เราก็เดินเที่ยวมาเรื่อยๆในเมืองใช่ไหม ตอนนี้เราจะไปตรงไหน
ตรงไหนก็ไม่รู้
ทะเลสาบซาปา อยู่ตรงนู้น นู่นไง โอ้โห ข้างหลังเป็นวิวภูเขาสวยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกที รอโฮปก่อนใช่ไหมโฮปกับอาปา
หน้าหมูหัน
เอามีหมูหันด้วย ไหนอ่ะ นี่ไงหมูหัน เอ้าโฮปเห็นหมูหันแล้ว <laughs> ตื่นเต้น อ่า ถึงแล้วนะครับ ซาปาเล็ก โอ้โห เดี๋ยวเป็นทะเลสาบ เดี๋ยวดูมุมกว้างนะครับ นี่ ข้างหลังเป็นภูเขา ภูเขาที่เราจะขึ้นพรุ่งนี้ใช่ไหม เรียกว่า
ภูเขาหมา
เทือกเขาฟานซิปันมันเป็น เขาบอกว่าสูงที่สุดในอินโดจีนเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปบนนั้นกัน ดูซิเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูซาปาเล็กใกล้ๆกัน ถึงแล้วครับ ซาปาเล็ก ทะเลสาบซาปา
น้ำตื้นมาก
เขาบอกตรงนี้ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ยุโรปทั้งๆที่
ดูน้ำตื้นมาก
อยู่แค่เวียดนาม น้ำเขียวอื้อเลย มีเรือเป็ดด้วย
บอกให้น้ำตื้นมาก
น้ำตื้นมากเหรอ ไม่ใช่ตื้นลูกมันตะไคร่มันตะไคร่จับโฮปเจอปลาเยอะไหม
เจอ
แวะทุกร้านเลยใช่ไหม
ปลา ปลาอะไรมั่งบอกบอกแม่นี่
มีปลาอะไรมั่งที่เจอเมื่อกี้
ปลา
ปลาชาโดกับปลา
เนื้อ
ออดกับปลา
นิล
ปลาปลานิล
แล้วมีปลาแซลมอนไหม
นี่
ไม่มีแล้วมีหมูหันไหม
มีหมูหัน
เหรอแล้วมีโฮปหันไหม
ไอมี
แล้วหันมาทำไม
อยากเด็ก
<laughs> อ่า เดี๋ยวไปดูวิวข้างล่างนี่ สวยมากเลย อากาศเย็นๆ บรรยากาศดี อ่า ตอนนี้ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ทะเลสาบซาปา นี่เขาก็จะมีพวกแท็กซี่พวกมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เรื่อยๆเลย เขาบอกว่าที่เวียดนามเนี่ยถ้าจะขึ้นรถอะไรเนี่ย เราต้องต่อรองราคากันให้เรียบร้อยไม่งั้นโดนกด โอเค นี่ก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ ถ่ายเห็นบรรยากาศรอบๆ สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันแล้ว
ครับวันนี้สุดรวยมากมีแบงค์ห้าแสนเต็มเลย ลุง
ลุง
นี่อันนี้แบงค์ห้าแสน มีเป็นปึกเลย
เย้ โยน สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศซาปายามค่ำคืนนะคะ ถนนเส้นนี้ก็มีของกินเยอะเลย เนี่ยเมื่อกี้เราขึ้นไปกินฮอตพอตร้านนี้กัน แล้วก็มีเด็กคนหนึ่ง ดูแต่ปลา มีปลาอะไรมั่งอ่ะโฮปที่โฮปดูอ่ะ
ปลา ชาโดปล ไม่ใช่ปลาแซลมอน
ปลาอะไรบ้าง
ปลาแซลมอนปลา เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พูดปลาอะไรอีกปลาอะไรอีก
ปลา
เนื้ออ่อน
ปลายา
โอ้ยเสียงรถดังมีคือคือเจอปลาร้านไหนโฮปก็แวะทุกร้านเลยใช่ไหม
อ่อน
เอออะไรยี่ยอดกินอะไรลูก
อันนี้ฮะอันนี้ข้าวโพด
กินอะไร
ปลา
อะไรอะปลา
ข้าวโพดปิ้งฝักละตั้ง
ปลาอะไร
หมื่นห้าแพงมากเลยหมื่นห้าดองคิดเป็นเงินไทยก็คือ ยี่สิบสามบาท
นี่ปลามันคือปลาแซลมอนมันไม่ใช่ปลาชะโด
เออโฮปเข้าใจว่าปลาชาโดแล้วมีปลาอะไรอีกโฮปที่ปลา
ปลาชะโดกับปลาเออ
ปลาอะไรอีก
ปลาจะมีใจอะจะไปอะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลา ปลาเนื้ออ่อน
แล้วปลาอะไรอีก
ปลาอะไร
ไม่รู้ปลาอะไรเยอะแยะไปหมดโฮปแวะดูทุกร้านเลย สนุกไหมครับมาเที่ยว
สนุก
สนุกสนุกไหมครับ
สนุกแต่สิ่งมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบบีบแต่อะไรกันยังไม่ทันเดินข้ามถนนก็บีบ
<laughs> บีบแต่เยอะเกินใช่ไหมเออโอเคโอเค
เออ ยังไม่ทันข้ามถนนก็บีบ
อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะก็เดี๋ยวเรา
ใช่แล้วเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็ได้ยินเสียง
เนี่ยเขาก็จะมีรถกอล์ฟรถกอล์ฟ
ฟังนะเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็มี
ปิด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 ตลอดเลยใช่ไหมเขาบอกว่าคนเวียดนามรถรถเสียอะไรเสียไม่เป็นไรแต่แต่ห้ามเสีย <laughs> เพราะบีบตลอดเวลา โอเคครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ของบริเวณ เขาเรียกเป็นอะศูนย์กลางของซาปา พอกลางคืนก็จะมีของขาย แล้วก็จะมีเหมือนแบบ แต่งคอสเพลย์อันนี้แต่งเป็นอะไรตือโป๊ยก่ายกับหงอคง <laughs> อากาศเย็นสบาย เย็น ถ้ามีหงอคงสองตัว อากาศเย็นกว่าตอนกลางวันยอดกินข้าวโพด ส่วนคนนี้ แอร์แพน อย่าเพิ่ง ร้องเพลงแอร์แพนมาสิบรอบแล้ว
ไม่ยอมไม่ชอบไม่อย่าพูดอย่าไม่ชอบ
นี่ไง อ่าบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วมีเด็กๆแต่งตัว แต่งตัวแบบเหมือนชนเผ่าอ่ะเป็นเด็กซาปา แล้วตรงที่โถงข้างล่างอ่ะ ก็จะมีแบบ อะไร คนแสดงแบบ แบบพื้นเมือง หมุนหมุนอะไรสักอย่าง บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวเยอะ ดูคึกคักดีมากเลย <laughs> อ่าเราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปนะครับ ตรงนี้เป็นที่เดิมที่เราเคยมาตรงโบสถ์เก่าแก่
ไม่ให้
แอร์แพน ไฟอิง
On the
จ๋
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
โอเคครับ คืนนี้เราก็เดินเล่นกันประมาณนี้ พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นกระเช้ากันใช่ไหมครับ โอเค พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นกระเช้ากัน อ้าวสาวน้อยคนนี้มาทำไม <laughs> มาขอเงิน โอเค บ๊ายบาย อันนี้เรานั่งกันอยู่บนรถบัสนะครับ มันเป็นรถเขาเรียกรถคล้ายๆรถกอล์ฟอ่ะ เออ รถไฟฟ้าที่นี่ วันนี้เราจะไป โมอาน่าคาเฟ่ มันเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เราก็จะไปช่วงบ่ายเราจะไปขึ้นเทือกเขาฟานซิปันกัน
โฮสนุกมากถ่ายโฮปอยู่ โฮปกินลม
ไปดูไหมครับอาบากิโลว้า
ส่วนรถไฟ
เออนี่เห็นไหมของข้างทางก็จะมีของขายลมเย็นหนาว โอเค
อ๋อหนาวไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนบ้านต้นไม้ในโมอาน่าคาเฟ่ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของเวียดนาม มันจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ บรรยากาศดีๆ เขาก็จะมีชุดให้เช่าเนี่ยเห็น เนี่ยถ้าสาวๆ ก็จะมาเช่าชุด ถ่ายกับวิวสวยๆ ข้างหลังเป็นยอดเขา นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นเขาเรียกสะพานมือย่อมๆ คนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะเลย อันนี้บ้านเมืองเขา อืม สวย ส่วนพวกเราตอนนี้ เล่นวิ่งรอบบ้านต้นไม้กัน <laughs> ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นบ้านต้นไม้นะคะ บันไดเราอยู่สูงลงมา นี่ <laughs> สนุกกันใหญ่เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ ปีมุมสวยๆ ถ่ายเยอะเลย <laughs> มาเร็ว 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 ตอนนี้เรายังอยู่ที่โมนาคาเฟ่นะครับโห มีจุดถ่ายรูปจุดตั้งชมวิวสวยๆ เยอะมาก ตอนนี้เฮียกำลังสนุกกับการนั่งชิงช้า เลยไปคือตกเลยนะครับ <laughs> สนุกมาก
จะตกแล้ว
คนนี้ไม่ยอมจะนั่งด้วย
นี่แม่เป็นนักผา
เออ โอ้โห วิวก็สวยมากๆสนุกไหมครับ เห็นมุมกว้าง <laughs> อยู่บนรถไฟกันแล้วใช่ไหมครับ
รอรถไฟออก
รถไฟจะไปฮอกวอตส์ <laughs> หรือว่าจะไปไหนครับ
ไปที่ไหน
ไปไหน
ไปกระเช้า
รถไฟจะไปกระเช้า นี่บรรยากาศบนรถไฟ
ไปรอเปลี่ยนที่กระเช้า
เนี่ยมีรูปกระเช้าตรงนั้น
เออ เราเจอแต่คนไทยเยอะเลย รถไฟออกแล้ว ตอนที่ออกนี่มัน
ลายดอกไม้ด้วยทำ
เป็นอุโมงค์ก่อนใช่ไหม เออ
ลายดอกไม้ มีคนไทยเต็มเลยนะทั้งคันเลยคนไทย
เหมือนทั้งคันนี่มีแต่คนไทยเลยใช่ไหมโอเคดูซิวินวิวจะเป็นไง
ใช่คนไทยทั้งคัน แต่จริงๆที่เวียดนามจ้ริงๆอยู่เวียดนามแต่คนไทย
ลงมาแล วอ้าว ปิดทาง <laughs> เออ
วิวอยู่ฝั่ง
ก็ไม่รู้ นี เรานั่งผิดทางแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหเสียว เรากำลังลงกระเช้าครับ
โอ้โห ยืนดู
โอ้ทั้งกระเช้าเนี่ยมีแต่ครอบครัวเราเลยนะครับ
เอาเยอะ
โอ้โห
เย้ เมื่อกี้เสียวอ่ะ
เสียวเลย
เสียววูบเลย วิวสวยมากๆเลย
ขึ้นไป
เมื่อกี้ตอนลงวิญญาณจะหลุดออกจากร่างเลย
ภูเขาฟานซีปัน
เอ้ยยอดอยู่ข้างหน้าเลยลูก โอ้หันมาหน่อยเร็ว สนุกไหมครับ
ไอ้ฉันดู
ชอบดูสิโอ้โห
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่
ไม่แป๊บเดียวหรอกประมาณสิบ
ยาวเลย ยาวกว่าที่ฮ่องกงอีก
นี่
โอ้โหโชคดีจังเลยครอบครัว
โชคดีมากเลยกระเช้าเป็นของครอบครัวเราเท่านั้น สุดยอด
เมื่อกี้ต่อจะเดี๋ยวจะบอกให้ตอน
อย่าเพิ่งเขาบอกให้ถ่วงน้ำหนักนะ
จะบอกให้ตอนตอนเข้ามา ต้องกระรีบวิ่งกระโดดเข้ามาเพราะว่าเจ้ามัน
ไม่งั้นมันไปใช่ไหม
มันเลื่อนตลอดเวลา
เอ
โอเ
อ
ไม่งั้นเดี๋ยวข้างหลังมันจะมาชน
ค
มันเลื่อนไม่หยุดเลย
อืมต้องรีบวิ่ง
นี่เราออกมาจากตรงนั้นเลย
ต้องกะจังหวะ เป็นไงสูงไหมฮกดูสิ สูงเลย
เมื่อกี้กระโดดเข้ามา
ผมไม่กลัวใช่ไหม
ครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่จุดสูงสุด
ของอินโดจีนคือชอดเขา
แล้ว
ฟานซิ
ปฏิปาน
ปาน นี่
จะไม่ไหวแล้วเดินมาเมื่อยขาออกซิเจนก็น้อย
เดินมาเมื่อขาออกซิเจนก็น้อยนี่นักท่องเที่ยวเยอะเลย มาพิชิตยอดเขาฟานซิปันกันนี่ โอ้ ดูสิ เราอยู่ท่ามกลางหุบเขาและก้อนเมฆ My God ลมเย็นมาก รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึก ไม่ไหวแล้ว
เหมือนจะตาย หนาวมากใช่ไหมครับ แล้วลูกกระตายอยู่ไหนครับ
เหมือนจะตาย
<laughs> โอ้โห สุดยอดในที่สุดเราก็มาถึงกันได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็เจอเด็กบุกย้อยอีก
และเดี๋ยวพอตอน
หนึ่งคน
และเดี๋ยวพอพอตอนลงนี่น่าจะมัน
<laughs> ตอน
ตอนลงมัน
ตอนขึ้นคือเราขึ้นรถรางขึ้นกระเช้า แต่ตอนลงเราจะเดินบันไดลงเจ็ดร้อยขั้น
ตอนลงเดี๋ยวเราก็ลงกระเช้ามันจะสไลด์ลงไป
เย้ ใช่